ฟังฟังฟังพี่น้องฟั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 ง ฟังให้ดีฟังให้ดีแล้วว่า ปั๊บบ่ 7 7 7 7 7 7ฟังฟังฟังเบิ้งเบิ้งเบิ้งมานะ
ปั๊บ 7 7 ฟังดีๆ
เจ็ด
6
หกครับ
เอาเบิ้งให้ดีเราเบิ้งให้ดีนี่ 6 เอาฟัง7
ฟังดีเลย FC เบิ่งดีนะครับมือตบมือ
เจ็ด
7
นี่7
7 6 7
นะครับ7 7 7 เอา
1 1
1
หนึ่ง
เบิ้ง
อ่า
1 5อ่ะล้างล้างล้างนะครับ
ล่างล่าง15ล่าง
ล้างล้างล้าง
ล้าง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 
ล้างล้างล้าง
อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อยู่แล้ว นอนไปแล้ว
กดไปแล้ว
นอนกอดกัน
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ได้ตาม เลขอาจารย์ปอมนะอาจารย์ปอมนะครับ อาจารย์ป้อมอาจารย์ใบนะครับไม่แน่ใจว่าได้เลขหรือยังนะครับ
มาแล้วฮอดแล้วคือนอนจังซั่นเนาะนอนพักผ่อนเนาะ
มาฮอดแล้วคือน่าจะยังไม่ตื่นบ่นี่
สบายแท้วะ
คือสบายเถอะวะ อาจารย์ป้อมอยู่บ่อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
ออกมานี่ก่อน
อาจารย์ป้อมอยู่บ่เอาคือนอนเองแม่งเหรอ
เฮ็ดหยังไปนอน
แล้วสิได้เลขบ่นี่นอนจากสี่ฮะ อาจารย์ป้อม
เจ้าเลขนั่นนะเพิ่นสิเว้ากับเพิ่นฮู้เรื่องบ่นี่บัดนี้
เอาคือนอนอีหลีเถอะวะนี่
เอาเลขที่ว่าเพิ่นที่อยู่อุบลเพิ่นมาไอ้
อาจารย์ป้อม
ให้มาเอานะ
อ่ะบ่แม่นไปหรอบ่
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
โอ้ย
โอ้ยเว้าอยู่บ่หันนี่
กระซิบขาเลยสิ
โบกมือบายบาย
โอ้โห กำลังนอนฝันมามามาเอามัน
มามามาออกมาหน่อย ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
กำลังฝันบ่โอ้ย
เออมามามาออกมาหน่อย
มามาบอกเลขหน่อย อ่ะมามาโอ้
มาบอกเลขหน่อยโอ้ย
อ่ะโอ้ขยี้ตาเลย โอ้
นอนขี้ข้านเถอะวะ
สิได้เลขบ่งวดนี้บ่ฮะ
มามามาออกมาจักหน่อย
เอามาออกมาออกมามา
จะถามเลข
จะทำเลขน้อย
โอ้
ฝันแล้วบ่
งวงเงี้ยงวงเงี้ย
กำลังฝันบ่ ฝันบ่เมื่อกี้นี่
หืม
เป็นจังได
จักแม่นฝันจักสิบอกเลขกันมื้อคนอยู่อุบลเพิ่นมาจักเอาแบบใดแท้นี่
อ๋อ
โอ้ยไงแฮงเพิ่นว่า บ่ได้พักผ่อนเลย
เมื่อยพกพลบ่นี่เมื่อย FC นะฮะอาจารย์ป้อมว่าจะไปเขียนให้ที่หลักกิโลนะครับเราตามไปกันเตรียมไปแล้วไปตามไปดู FC อาจารย์ป้อมจะได้ตัวไหนนะครับตามไปครับ ตามไปแล้วครับ ตามไป FC ตามไปนะครับ ตามไปนะครับ อาจารย์ป้อมนะ ตามอาจารย์ป้อมไปนะครับ
เอาบัตรอัดบัตรไลฟ์สดอยู่บ่
เอา
เอา
มันมาสิได้นั่งห้างกันบ่
กำลังไปอ่านบางเป็นยังง่ายๆสวัสดีครับ วัน
หกแน่นะครับผมนะพี่น้ำหวาน
ที่ว่าคนจากอุบลนะ มาให้อาจารย์ป้อม นอนที่หน้าศาล แม่นบ่
แม่น
เพิ่นมาขอกี่งวดแล้ว
หลายงวดเลยจำบ่ได้เลยเขามาดุอยู่มาทุกงวดเลย
มาทุกงวด
แม่น
ได้ให้ถูกทุกงวดไหม
อาจารย์ป้อมให้ถูก
มานอนนี่ นอนตรงนี้ นอนคนละฝั่งกัน
นอน
นอนตรงไหน
สารน้อย
นอนนี้เหรอ
สารน้อย
นอนอยู่หน้าศาล นอนอยู่หน้าศาลตาเซตาจันศาลหลังเล็ก นอน
นอน
นอนคู่กัน นอนคู่กัน
คนละเต็นท์
นอนคู่กันคนละเต็นท์
แม่นคนละเต็นท์กลางเต็นท์คนละหลัง
นอนคนละเต็นท์ มาจากบน เพิ่นให้ถูกกี่งวดแล้วหลายงวด
เกือบทุก
นอน นอนครั้งแรกได้ตัวไหนได้ตัวไหน ที่นอนได้
ที่นอนได้ตัวไหนเขียนเมืองดู
มีอะไรนะที่บอกถูก81หรือ89
หมดพิมพ์
ที่นอนตรงนี้
ที่นอนตรงนี้
ที่นอนตรงนี้เมื่อคืนนี้
หรือว่าท่านใด
เมื่อคืนนี้ ที่นอนตรงนี้นะ
ที่นอนครั้งล่าสุดนะเอาผู้ใดสิแปลออก
นอนตรงนี้นอนหน้าศาลตาเซตาจันศาลหลังเล็กใช่ไหม ศาลหลังเล็ก นอนคู่กัน
คนละหลัง
นอนคู่กันแต่ว่าเต็นท์คน
คนละหลัง
เต็นท์คนละเต็นท์
คนละหลัง
คนละหลัง
เต็นท์คนละ
อ๋อตาจันเข้าฝัน
ก็คือนอน มานอนตรงนี้ ตาเซตาจัน มา มาเข้าฝัน มาเข้าฝัน มาเข้าฝัน
มาบอกเลยเขา
แล้วก็มาบอกแล้วมาบอก
มาบอกอ่ะ
กำลังสั่งซื้อ
มาบอกเดี๋ยวก็เขียนให้
แล้วเขียนให้เราบอก
เซตาจันเขียนให้
เออเขียนให้เออถูกต้องอ่ะเขียนให้เขียนตัวไหนนะบัดนี้เอา ครับ
อัพนี่
เอานอนเอานอน ทำท่านอนยังไงนอนตรงนี้นอน
เออ
โอ้นอนในศาลหลังเล็กโอ้ศาลหลังนั้น
นอนหลังคุณ
นอนแล้วก็ เข้าฝัน ตาเซตาจันเข้าฝัน แล้วก็เขียนให้อ๋อ
โอ้เราเขียนให้ตัวไหนละบัดนี้เอาเขียนเลย
เขียนตัวใหญ่ๆด้วย
ตัวใหญ่ๆเลย
เรา
ตัวใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
เขียนได้อยู่เนาะ
เขียน เขียน
เขียนเลยตัวใหญ่ๆตัวไหนเอาเขียน
เขียนเลย
เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเขียนตัวใหญ่
ระวังรถพี่น้อง
เราเข้าใจบ่
เขียนเลขเขียนเลขเขียนเขียน
อาจารย์เขียนให้ยังไงอ่ะ
เอา
เอา
เอาฝัน
เจ้าของ
ฝันเจ้า
เจ้าฝันเจ้าเขียนค่อยไม่ได้ฝัน
เออ
เขาไม่ได้บอกค่อย
เอาละบัดนี้
คือก่อนลืมเลย
ลืมอ่ะ
นอนนอนนอน
นอน
เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อนลืมแล้ว
เรากำลังคิดอยู่ว่าฟันยังไงบ้าง
เจ็ดอะไรเมื่อเช้าเจ็ดอะไร
คุณพ่อ
ขึ้นก่อนเออขึ้นก่อน
ว่าแต่ไปปลุกมากำลังนอนหลับพอดีเลยวันนี้ นะ ขึ้นก่อน
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลข
โอ้จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
จำได้แล้วเอ้า
เป็นตัวไหน
7
7
6
7 6 7
7 6 7
อ๋อคือว่าจังสัน
โอ้งวดก่อนเห็นบ่เป็นยังไง
งวดนี้ละงวดไหน
นี่ละ
งวดนี้นะ
นี่แหละ
งวดนี้บ่
ตัวที่สองตัวที่สาม เดี๋ยวอันนี้จะจับ
767อ่ะ
ปองสองตัวพี่น้อง
กับ15 15 767กับ15
ปองสองตัวนะครับผม
เจ้าหน้าที่เบิ่งหู
เออนี่
เอา
โอ้ให้ข่อยแน่เจ้า
จับ
เอาแล้วจับไว้
อ๋อโซ่อาจารย์โซ่
โชว์
อ้าว
โชว์ตัวเลขหน่อย
อืม
15 15แล้วอ่ะ
15เนาะ
15เลย
อ้าวอธิบาย
7 6 7 แม่นบ่น่ะ
FC นะครับ ขออธิบาย FC นิดนึงนะครับ นี่คือ มีคนเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ครับมา
นะครับ ให้
เอาเราเขียนมาเลย
อาจารย์ป้อม พานอนอยู่ที่ศาลหลังเล็กตาจัน
เก้า
ตาเซครับนอนคอเลข
อะไรนี่
5 บาท
ไอ้นั่นบัตรสี่ตัวนี่
กี่รอบ
อ๋อทะเบียนรถเขาไหม
13
อ๋อ
64
ทะเบียนรถเขา
ทะเบียนรถเขาอ๋อ
ทะเบียนรถไอ้ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์
อ๋อ ทะเบียนรถ
ครับ มานอนอยู่ที่ศาลตะเซตาจันยายมีนะครับศาลหลังเล็กหลังนู้นนะครับศาลหลังนู้นเนาะได้ตัวนี้ ได้767กับ15
สองตัวล่าง
ส่วนทะเบียนรถคนที่พระมานอน อ๋อขี่รถมานอนอ๋อครับ
99นะครับผม
แต่นอนได้ก็คือ767กับ15ถือว่าครับ
ถูกป่ะ
ถูกปะครับ
ถูกไหม
เอาบาท
เออ
อย่างนี้บัตรนี่อย่าให้ โอ้
5,000
ห้า
50,000
50,000
โอ้50,000%
50,000% โอ้
โชว์โชว์
โชว์
คักแค่ว่างวดนี่50,000%
50,000%เลยป่ะวะ
50,000% 767 15พนะ
เอานะอ๋อ
ทะเบียนรถ1364 มั่นใจ
อาจารย์ป้อมมั่นใจขนาดไหน
อ่ะลุกยืนขึ้นดีกว่าปะ
7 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
6 6 6 6 6 6 6 6 6เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งดีๆเบิ้งดีแล้วว่าเบิ้งดีๆ6 6 6 6เอาเบิ้งเบิ้งเอา7เอา7 7 7นะครับ7นะครับ7นะครับผมนะครับบนบนบนแล้วว่าบนบนฟังฟังฟังเอาหนึ่ง
ตกใจหมด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วว่าหนึ่ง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 ฟังโอ้ตีปากควายตีเนอะโอ้เรียกขาตัวเลยหาหาหาล้างล้าง
ล้าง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 
ล้างล้างล้าง
ล้างบน
ฟังฟังเอาหานะครับ